ສະບາຍດີ ສະຫວັດດີພາສາໄທ ສະບາຍດີພາສາລາວເດີພີ່ນ້ອງສູ່ຄູ່ສູ່ຄົນ ມາກິນເຂົ້ານຳຂ້ອຍມື້ນີ້. ມື້ນີ້ຕັ້ງໃຈຊິກິນເຂົ້າ ຄູ່ມື້ກິນແຕ່ໄຂ່ ມື້ນີ້ມີເຂົ້າ ແລ້ວກະມີອັນ ເຂົາເອີ້ນວ່າອີ່ຫຍັງ ນ້ຳພິກ ນ້ຳພິກປາທູ ໄປຊື້ມາ ແລ້ວກະມີໄຂ່ໜ່ວຍໜຶ່ງ ມີເຂົ້າ ມີຜັກພີ່ນ້ອງ. ນີ້ຜັກຂ້ອຍ ຫຼາຍແນວ ຜັກຊີ ໝາກແຕງ ມະເຂືອ ມະເຂືອແຫຼ້ ພາສາໄທເອີ້ນມະເຂືອມ່ວງເນາະ ມະເຂືອແຫຼ້ ມະເຂືອໃຫຍ່ ບໍ່ຮູ້ວ່າມະເຂືອອີ່ຫຍັງ ອັນນີ້ເຂົາເອີ້ນມະເຂືອໃຫຍ່ ແລ້ວກໍໝາກແຕງພີ່ນ້ອງ. ມາເດີ ມາເດີ ກິນນຳກັນ. ໄດ້ຫຍັງນໍພວກເຈົ້າກິນເຂົ້າ? ສະບາຍດີເບິດສູ່ຄູ່ສູ່ຄົນເດີ. ຂອບຄຸນພາສາໄທ ຂອບໃຈພາສາລາວ.
มื้อก่อน เอามือหยุมข้าวเนาะ ก็แนวเพิ่นบอกว่า กินฮ้อนช้อนเฮา ก็เลยบ่ต้องไปเอาบ่วงนำไผ เอามือตัวเองนี่ล่ะหยุมโลด บ่ไปติดไผอีกแล้วไผก็บ่มาติดเฮาอีก เนาะพี่น้อง แซ่บอันนี้ผักอันนี้ ข่อยมักมัก อยู่เรือน แม่ปลูกกินเอง ปลูกโดยที่แบบปลูกโดยธรรมชาติเด้พี่น้องบ่ได้ใส่ฝุ่นเอ้ยบ่ได้ใส่ปุ๋ยใส่แต่ฝุ่น โดยธรรมชาติ กินผักได้ทุกอย่าง บ่ได้เลียนแบบไผเพราะว่า จื่อความได้ใหญ่ขึ้นมา ใหญ่ญ้อนพวกนี้ ใบมะขามใบมะม่วงใบมะขามยัดมะม่วงยัดบวกมะม่วง กินข้าวกับมะกล้วย ใหญ่เนาะใหญ่มาญ้อนแนวนี้ บ่แม่นว่า กินผักเลียนแบบผู้อื่นบ่ได้เลียนแบบไผ เพราะว่า กินได้ซุแนวอีหลีผัก ญ้อนหยังจั่งว่ากินผักได้ อยู่เรือนอยู่ซานเนาะด้วยความทุกข์ยากปากหมอง บ่มีเงินมีคำไปซื้อ อันพวกซี้นพวกหยังมากิน ก็ปลูกผักกินเองลวกผัก จับตำแจ่ว กินยามมื้อเช้าบ่ายแจ่วยามมื้อแลง อิ่มญ้อนพวกนี้พี่น้องเอ้ย ใหญ่มาญ้อนแนวแบบนี้ บางคนก็ เพิ่นก็บ่เข้าใจเนาะเพิ่นท้วงว่า กินไปได้จั่งใดกินข้าวกับมะกล้วย แต่ข้อยก็บ่รู้คือกันข้อยกินข้าวไปกับมะกล้วยได้แนวใดแต่ก็กินมาแล้วกินข้าวกับมะกล้วยข้าวกับมะอื้อ เฮือนทุกข์ยากหลายพี่น้องบ่มีเงินมีคำ ถามว่าตอนนี้ดีถามว่าตอนนี้มีเงินมีคำแล้วบ่บ่มีคือเก่ายังทุกข์คือเก่า ผักสิมาแบบใดข้อยกินได้เบิด ผักกะดอกผักกะโดนผักกะเดา ผักขอผักขาดพี่น้องเอ้ยฮู้จักบ่ผักขาดเอามาออมใส่เขียดอันนี้ก็ออมใส่เขียดนี่ แซ่บคือหยัง ออมใส่เขียดหน่อย เบิดเท่านั้น ความนัว ย้อนความทุกข์ยากเนาะพี่น้องเนาะ เฮาบ่มีเงินมีคำคือ พ่อแม่บ่ได้ปูทางมาให้เฮาเฮาก็ต้องมา อดทนสู้เอาเอง แล้วผู้ใดมีพ่อแม่มีมูลมีมั่ง หามาให้ตั้งแต่เกิดมาเนาะเขาเจ้าก็โชคดีแต่ข้อยนี่ บ่มีอิหยังพี่น้องเอ้ย แจ่วปลาแดก จ้ำจนนอนเหย้า ลางเทื่อกะ กินหลายหลายกะ บ่อยากกินนะคิดอยากกินซี้นกินปลาตอนน้อยๆพี่น้องเอ้ย เฮาคือบ่มีคือเพิ่นน้อคือแบบเฮาคือทุกข์คือยากแท้บางเทื่อกะ กินไปคิดไป แต่มันก็ต้องกินเพื่อความอยู่รอดกินแล้วแล้วก็ ไปโรงเรียน จ้ำแจ่วปลาแดกกินแล้วแล้วก็ไปโรงเรียนเลิกโรงเรียนมาบ่มีแนวกินบ่ายแจ่วปลาแดก กินแล้วก็ไปเล่นตามประสาเด็กน้อยแต่ความที่เฮาแบบเป็นเด็กน้อยก็อยากกินทั่วทีปทั่วแดนเนาะก็อยากกินแบบ กินในสิ่งที่บ่เคยกินน่ะ พวกซี้นพวกปลาพวกอิหยังนี่บ่ค่อยได้กินดอกพี่น้องเอ้ยเฮาบ่มีเงินซื้อ ແລ້ວກໍບໍ່ມີຜູ້ໃດຫາໃຫ້ອີກ ເຮືອນຂ້ອຍບໍ່ມີຜູ້ຊາຍເນາະ ມີແຕ່ຜູ້ຍິງເບິດ ທຸກຍາກຫຼາຍພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໄປແລ້ວ ຝາກຂ້ອຍແດ່ເດີ ຝາກຕິດຕາມຂ້ອຍແດ່ ພະຍາຍາມຊິເປັນໂຕຂອງຕົວເອງໃຫ້ທີ່ສຸດ. ຝາກເປັນແຮງໃຈ ຝາກຕິດຕາມ ຝາກເມດຕາຂ້ອຍແດ່ເດີ ຂ້ອຍຜູ້ທຸກຍາກ ປາກໝອງ ບໍ່ມີເງິນມີຄຳ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ໄປແລ້ວ. ຂ້ອຍ Happy ລາວໃຕ້ ไทสาละวัน ขอบคุณภาษาไทย ขอบใจภาษาลาว สวัสดีภาษาไทย ສະບາຍດີພາສາລາວ. ເວລາຄົນເຮົາມັນມີທໍ່ກັນພີ່ນ້ອງ ແຕ່ການກະທຳມັນບໍ່ຄືກັນ. ໄປແລ້ວ.